วันที่สิบกอนตี้สรุปมาเดี๋ยวเจนนี่เคลียร์ส่วนใครที่รับคิวมาหลังจากนั้น
วันนี้
แล้วเป็นดีลผ่านกอนตี้ส่วนต่างเจนนี่นะคะ จะโอนคืนกับลูกค้าลูกค้าคนไหนที่ผ่านกอนตี้มาสามารถโอนให้กับกอนตี้ได้เลย
อืม ใช่ แล้วถ้าลูกค้าท่านไหนที่ดีลกับกอนตี้มาแล้วเขาไม่จ่ายกอนตี้ ถ้ากอนตี้มีสัญญามีหลักฐานแชทอ่ะ หนูก็มองว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของกอนตี้ ที่กอนตี้จะมีสิทธิ์เรียกร้องหรืออะไร ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าหนูไปคุยกับลูกค้ามายังไง แต่ส่วนตัวของพี่ คือพี่รู้สึกว่าพี่โชคดีมากเลยที่พี่ตัดสินใจไม่รับงาน ร้อยกว่างานเนี่ยหนูโอนคืนแบบเลือกคนที่โอนคืนที่ที่หนูโอนช้าที่มีปัญหานะส่วนใหญ่คือเป็นเจ้าที่มาจากน้อง หนูโอนช้าเพราะหนูไม่รู้ว่าสลิปอยู่ตรงไหน ลูกค้าเข้ามาทางไหน
เป็นใคร
หนูก็รู้สึกเสียใจมาก แกมันร้อยกว่าแบรนด์อะถ้าฉันหิวเงินขนาดนั้นอะฉันรับหมดแล้ว แต่ฉันมองว่ามันไม่ใช่แล้ว เราไม่ happy กันแล้ว
อ่ะก็จบวันนี้แล้วจะจะได้ไม่ต้องไม่ต้องพาดพิงถึงกันอีก
จริง
แล้วก็จะได้เคลียร์ดราม่าตรงนี้ว่าวันนี้เจนนี่จบกับกอนตี้ด้วยดี
อืม อืมแล้ว
ไม่มีไม่มีอะไรแคลงใจเนาะ
ที่หนูบล็อกทางบ้านฟ้าพูดตรงๆเพราะน้องโพสต์ไม่หยุด หนู toxic มาก หนูหนูแบบหนูบอกทีมงานทุกคนเลยว่าถ้าน้องโพสต์อะไรไม่ต้องส่งมาหนูจะทำงาน แต่บ้านเขียวหนูต้องมีไว้เพื่อจ่ายตังค์น้อง
ต้องคุยถูกถูก
ต้องเคลียร์ วันนั้นหนูโทรหาน้องตอนตีหนึ่งหนูพูดกับน้องดีมาก มีหนูมีกล้องวงจรปิด เพราะหนูรู้สึกว่าโอเควันแรกเราโกรธกัน แต่เวลาผ่านไปมันทำให้เราใจเย็นขึ้น
เดี๋ยวก็ดีขึ้นใช่
จริง น้องแล้วมีคนบอกว่าทำไมเจนนี่ไม่ฟ้อง ถ้าหนูอยากหาเรื่องน้องหนูฟ้องไปแล้ว หนูไม่เคยอยากหาเรื่องกับใคร หนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันเคลียร์ได้โดยเฉพาะคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน
ถูก
หนูไม่ได้ถูกทุกเรื่อง แต่หนูก็ไม่ได้ผิดทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นพี่มองว่าเราแฟร์ๆกันเถอะกอนตี้ แยกย้ายกันทำมาหากินน้อง จบเลย
อืม
จริง
อันไหนกอนตี้ดิวมาเจนนี่ก็ยินดีจ่ายกอนตี้สรุปมาให้เลยกอนสรุปมาให้เจนนี่วันนี้ให้จบแล้วก็เคลียร์กันไปส่วนของลูกค้าท่านไหนของเจนนี่อะค่ะ
ใช่ อืม
ที่ยังไม่ได้รับส่วนต่างคืนแจ้งเจนนี่ได้เลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวเจนนี่จะโอนคืนให้
ใช่ แล้ววันนั้นที่มีอารมณ์กันหน้าบ้านอ่ะ ต้องพูดตรงว่าหนูนั่งร้องไห้ตรงนี้กอนตี้ยืนร้องไห้ข้างหน้า ยิวบอกให้กอนตี้กลับไปยิวพูดประมาณกี่รอบทำไมน้องไม่กลับ
เออพอแล้วพอแล้วนี้มันเข้าใจ
นึกออกปะอารมณ์มันกำลังร้อนกันอ่ะ
อ่าผ่านไปแล้ว
คือมันมีปัญหาเนี่ยสิ่งที่น้องกำลังจะบอกทุกคนว่าพวกเราอ่ะ
อย่าทำร้าย
มีเรื่องหลังบ้านที่เน่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ คือถ้าเป็นเรื่องนี้ถ้าพวกเราทำร้ายร่างกายจริงพี่มีกล้องวงจรปิดพี่ยินดีเปิดให้กับทางตำรวจเราเคลียร์กันเลย ถ้าสมมติว่าตำรวจมองว่านี่คือการทำร้ายร่างกายพี่ยินดีจ่ายค่าเสียหาย แต่ถ้าไม่ใช่ก็แยกย้ายกันตกลงไหม มาขอหลักฐานกล้องวงจรปิดที่บ้านพี่ได้เลยพี่มีทุกมุม
อืม
พี่ยินดีเลย
แล้วก็อีกอันนึงที่น้องแบบเคยพูดกับพี่น้องที่บอกว่าน้องอ่ะเขาเสียใจเจนนี่ตรงนึงตรงที่เหมือนแบบว่า
เจนนี่ไม่ได้เรียกคนดูนะ หนูรู้สึกว่ามันต้อง
เออ
อันนี้เป็น
จบแล้วหนู
จบ
เรื่องจริงนะ
เหนื่อย
อันนี้คือเรื่อง
ไม่
คุยกัน
จริงนะ
อันนี้คือหนูไม่ได้ขายของแล้ว หนูจบแล้ว หนูไม่มีของของหนูขาย
ไม่มีของขายแล้ววันนี้หมด
ลูกค้าเขาจ้างชั่วโมงเดียวนี่หนูไลฟ์ไปสามชั่วโมงแล้ว
อ๋อฉันเก็บก้าเร็วค่ะฉันไม่ใกล้เลย
พี่นั่งแล้วค่ะ แม่แม่นั่งกันแล้วค่ะ พี่ก็นั่งแล้วค่ะ
ไข่ข้อจะกินค่ะเนาะไวทองแล้ว
หรือพี่อยากโฟนไหมถามน้องดูอยากโฟนให้จบไหม
เดี๋ยวพี่คุยให้จะได้คุยกันจบ
แต่ถ้าไม่โฟนก็ได้นะ หรือจะโฟนหรือยังไง หรือจะเอากฎหมาย ถ้าน้องต้องถ้าน้องต้องการเอากฎหมายจริงๆอ่ะ
เอางี้เจน
น้องไม่ต้องโพสต์แล้ว
เอางี้ไม่ต้องโฟนแต่ว่าวันนี้คนคนมาดูแล้วก็มันมี digital footprint อยู่เนาะแล้วเราก็พูดตรงนี้ให้จบว่าเจนนี่
ค่ะ
ไม่มีความประสงค์ที่จะแบบอยากจะทะเลาะด้วย เราแยกกันไป แล้วก็งานที่กอนตี้ทำเจนนี่ยินดีให้กอนตี้ ส่วนงานที่ไม่ได้ทำต่อน่ะ
ค่ะ อืม
ก็คือเจนนี่จะโอนส่วนต่างเนี้ยคืนให้กับลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่มาดีลคิวใหม่อะค่ะ แล้วมีส่วนต่างตรงเนี้ยทักมาหาเจนนี่ได้เลย เดี๋ยวเจนนี่จะโอนส่วนต่างเนี้ยคืนกับลูกค้า และลูกค้าก็ไปโอนให้น้องได้เลยตามสะดวก
คือตอนเนี้ย ลูกค้าที่ติดต่องานหนูมาใหม่อ่ะหนูพูดตรงๆว่าหนูไม่รู้ว่าเจ้าไหนของกอนตี้เจ้าไหนเป็นลูกค้าหนูจริงๆเพราะหนูไม่ได้มานั่งคัดนั่งเลือก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าไหนที่กอนตี้เคยดิวให้อ่ะก็ไปคุยกันเองแต่หนูก็ไม่รู้ว่าคุยกันยังไงเพราะว่าลูกค้าบางท่านน่ะก็มีทะเลาะกันเรื่องคิวเรื่องอะไรเงี้ยหนูไม่ก้าวก่ายหนูไม่รู้ว่าน้องคุยไว้ยังไงแต่สำหรับหนูร้อยสี่สิบกว่าคิวนั้นน่ะหนูไม่ได้ให้
อืม
จากใจเลย
ก็คืนนี้มาดีลใหม่ก็เข้าใจก็พูดกับน้องให้เคลียร์เลยวันนี้วันนี้น่าจะเคลียร์แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ
ค่ะใช่ คือ คือมันมันควรจบได้แล้วมันเสียสุขภาพจิตกันแล้วน้องพี่ว่าพี่อยากทำงานแบบ
ไม่งั้นคนก็จะคอมเมนต์ถามเธอตลอดเวลา
ไม่งั้นคนพูดเรื่องน้องทุกวันเลยอ่ะจริง
แต่คนมันจะถามแล้วถามมันไม่อืม
คนจะถามตลอดเวลา
หนูอยากจบหนูพูดเลยหนูอยากจบถ้าหนูอยากหาเรื่องอ่ะหนูจะทำอีกแบบเลยหนูอยากจบหนูไม่เคยโพสต์ถึงน้องเลยถ้าใครติดตามไม่เคยเลยมีแต่ช่วงแรกที่โกรธจริงแล้วพูดในไลฟ์เพราะโทรหาน้องในไลฟ์ตรงที่มีปัญหาเรื่องฟ้องร้องกัน
อืม
หลังจากนั้นไม่โทรอีกเลยแล้วก็ตั้งสติกับตัวเองว่าเจนนี่อย่าพูดอย่าโพสต์อย่าพูดอย่าโพสต์ใช่
พอพอวันวันนี้วันนี้คุยตรงเนี้ยแล้วทุกคนเข้าใจจบคือจบเลยนะเจนไม่ไม่ต่อแล้วนะ
อืม
แล้วก็ไปเคลียร์กันให้ให้เรียบร้อย
อืม
มันก็จะได้ไม่มีอะไรแบบ
พอได้แล้วน้องทำงานเถอะพี่เชื่อว่ายังมีอีกหลายๆเจ้าที่ยังอยากทำงานกับน้องแล้วน้องยังเป็นเอเจนซี่น้องรู้จักคนดังเยอะน้องทำงานได้อีกเยอะพี่อวยพรให้น้องแบบร่ำรวยจากตรงนี้อีกเยอะเลยแต่ในเมื่อเราอ่ะมันมันไม่
อืม
happy กันแล้วพี่มองว่าต่างคนต่างอยู่พอได้เลยพี่โอเคเลย
โอเค ก็วันนี้เจนนี่จบเนาะส่วนถ้ากรจบตอนกรก็จบแล้วก็มาคุยกับเจนนี่เลยในในสีเขียว
มีคนคอมเมนต์ว่าน้องอยากฟ้องเป็นอย่างนี้พี่เชอร์ถ้าน้องฟ้องจริงก็ฟ้องเลยแต่อย่าโพสต์
อืม
ขออย่างเดียวโพสต์มันไม่จบน้องสุดท้ายที่น้องโพสต์เป็นหลักฐานหมดเลยอย่าโพสต์เลยฟ้องได้เลยพี่ยินดีที่จะสู้กันหลังบ้านหมดเลย
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ
อ่ะพอแล้วปาปาไม่ต้องดราม่าแล้วพอแล้ว
ไม่
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เรียกกระแสนะพอพูดถึงอันนี้คือเรื่องจริง
ไม่ได้เรียกกระแสพอแล้ว
ไม่อันนี้คือน้องเพิ่งโพสต์เมื่อกี้ไงแล้วคนก็มาถามในไลฟ์พูดได้นะทุกคนหนูขอโทษที่ทุกคนเบื่อดราม่าหนูแต่หนูมองว่าบางเรื่องมันคาราคาซังมันต้องจบอ่ะพอหนูไม่พูดมันก็ไม่จบพอพูดทุกคนก็มองว่าเรียกกระแสหรือเปล่าขอโทษทุกคนจริงๆ
อืม
อืม
มันมันหลากหลายอะเจนคนคนเขามองทั้งดีทั้งไม่ดีแล้วก็วันนี้เราเคลียร์ในไลน์ว่าเราจบนะแล้วเราไม่พูดอีกนะ
ค่ะ แต่เจตนาหนูตรงนี้นะวันนั้นหนูโกรธน้องพี่เคยพูดอะไรในไลฟ์ถึงน้องไม่ดีพี่ขอโทษพี่อยากจบ
อืมพูดเลย
ส่วนเรื่องงานเราแค่ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเลย อันไหนที่พี่ทำแล้วพี่โอนง่ายโอนให้ ถ้าอันไหนที่ยังไม่ได้ทำพี่ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ในเรื่องที่น้องมองว่าที่บ้านเราที่มีความไม่สบายใจเกิดขึ้น อันไหนที่น้องอยากเอากฎหมายเข้ามาดูแลพี่ยินดี พี่พร้อมเอาหลักฐานทั้งหมด ยื่นเข้าสู่ตำรวจด้วย เราต่างคนต่างสามารถสู้กันด้วยกฎหมายได้ แต่อย่าสู้กันในโซเชียล เพราะว่ามันเหนื่อย ถ้าน้องเข้าใจคนทำงานจริงๆอ่ะมันเหนื่อย แล้วอีกอย่างกอนตี้อ่ะรับงานให้หนูมายอดหนึ่งอ่ะหลายล้านแล้ว หนูไม่ได้ทวงบุญคุณ แต่หนูมองว่าช่วยเห็นถึงความดีของพี่ที่ผ่านมาก็ได้ว่าอย่างน้อยเราเคยทำงานให้บุคคลคนนี้ได้รายได้เป็นแสนเป็นล้านแล้วกี่ปีแล้วที่เราทำงานร่วมกัน เอาตรงเนี้ยไปเป็นข้อระงับจิตใจตัวเองก็ได้ว่า ถือว่าให้อภัยทานกันเถอะ แค่นี้เลย อืม
เราจบเราจบ
จบหนูต้องการจบแค่นี้
อ่ะจบแค่นี้เพราะอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจเจนก็เอ่ยไปแล้วเนาะเจนก็ขอโทษขอโพยกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเจนจบนะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้ากรกรคิดว่าแบบกรยังไม่พอใจหรืออะไรอย่างเงี้ยกรก็มีสิทธิ์ใช้กฎหมายทางเราก็มีสิทธิ์ต่อสู้แค่นั้นเองแล้ว
อืม ถูกถ้าน้องใช้กฎหมายหนูก็แค่ต่อสู้ ก็มันเป็นเรื่องกฎหมายจริงๆสิ ที่ไม่ใช่ social footprint แบบเนี้ย
แต่ทางเจนนี่ก็คือจะไม่ทำอะไรถูกปะหมายถึงว่าจะไม่ฟ้องอะไรเขาใช่ไหม
แต่ถ้าเขาฟ้องอ่ะ
เราก็ฟ้องกลับ
เราก็ต้องสู้
ถูก ถ้าเขาฟ้องหนูก็
อืม
โอ้
ตามกฎหมาย
ตามกฎหมาย
ตามกฎหมายที่เรามีสิทธิ์
แต่ถ้าน้องไม่ฟ้องหนูไม่ฟ้อง
อ่ะโอเคจะ
อย่าลืมว่าเรามีจุดบอดทั้งคู่
ค่ะ
อืมจะได้เคลียร์
เคลียร์เลยพี่
วันนี้ก็เคลียร์นะ
ถ้าน้องไม่ฟ้องหนูไม่ฟ้อง แต่ถ้าน้องฟ้องหนูฟ้อง แค่นั้นเลยค่ะ แต่ตอนนี้พี่ไม่เคยโพสต์
อืม
น้องอย่าโพสต์
อืม
ขอแค่นี้ใจใจกันเลย
ไม่ถ้าโพสต์เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันมันแบบเดี๋ยวเขาให้ทนายไปเก็บหลักฐานเดี๋ยวมันมีปัญหากันอีกอย่าเลยต่างคนต่างอยู่เถอะ
อืม จริง อืม เชื่อเถอะว่าสุดท้ายคนที่มีรายได้ก็พี่ๆทนาย สุดท้ายก็เสียเวลานั่งไก่เกลี่ยกันกอนตี้ก็แทนที่จะไปรับงานให้กับศิลปินดาราคนอื่นหนูก็ต้องไปขึ้นทรงขึ้นศาล พี่มองว่าอะไรเคลียร์ได้เคลียร์เถอะ
จบมันจบมันไปไป
จริง
ไปค่ะ ไป
ไปไปเรากลับบ้านกลับช่องดีกว่าเธอไปไป
เออ
เชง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 ทับชับชับจริงจริงโตะ
ไปเราจบจบ
อ้าวปิดท้ายด้วย
เชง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 ทับชับชับจริงจริงโตะแต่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 เชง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 ทับ
คุณแม่ยิ้มหน่อยสิคะคุณแม่
เออยิ้มว่าไม่มันก็มันก็อยู่ในใจมาหลายวันแหละ
คุณแม่ยิ้มหน่อย
ได้พูดไปก็โอเค ก็อยากจบมานานแล้ว
โล่งแล้วค่ะ
จริง
อืม
มันมันทุกคนก็เม้นตามทุกวันเรื่องเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ หนู
แต่เป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะหนูว่า
ช่างมันช่างมัน
คือหนูโดนติเรื่องสีหน้าในไลฟ์อ่ะ เพราะว่าบางทีมันเข้า
ขาเอาจริงนะ
เห็นคอมเมนต์
มาเราเห็นแล้วเราก็
คนเรามันเก็บไม่ได้เนาะสีหน้า
เออ หนูขอโทษจริงๆ หนูไม่อยากมีดราม่าหรอก
สีหน้าคนเรามันเก็บ
จริง แต่มันเป็นงานเป็นอาชีพที่หนูต้องไลฟ์ทุกวัน หนูก็ตามนั้น
เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี เขาเขา
พอแล้ว
ตลกมาก
แล้วไม่ต้องไปโกรธเวลาแบบว่า เอฟ ซี ทั้งสองฝ่ายมาปลุกปั่นนะ เพราะว่าถ้าเขารักเราจริงอ่ะ เขาจะนำพาเราไปในทางที่ถูกต้องกันเว้ย ไม่ใช่ว่าแบบเออมี เอฟ ซี มาพูดมาปั่นแล้วทำให้อารมณ์ขึ้นกันอ่ะ สำหรับเจนนี่ใช้ไม่ได้ผล
ก่อนเอ้ยแกไม่ควรเม้นแบบนี้เลยพอเถอะก่อน พอเจนนี่ลงไลน์เถอะไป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 
น้องบอกว่าการที่ทำให้หนูเสียหายคิดว่ายังทำงานหางานได้ง่ายหรอคะ หนูสะสมชื่อเสียงในการทำงานมาขนาดไหนเอาเอาถ้าอย่างนั้นโอเคไม่
พอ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 
ถ้าเราไม่จบก็กฎหมายได้เลย
พอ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 
พอแล้วอืมกฎหมายได้เลยน้อง
พอพอแต่ว่าพอลง
พอแล้ว
ไม่ได้ขายแหละส้มส้มเจนชายิวฉันไม่ได้กดละ
อ่ะงั้นสรุปเลยนะ ก่อนลง ถ้าน้องไม่จบน้องฟ้องได้เลย พี่ฟ้องกลับ เราสู้กันด้วยกฎหมายแล้วเรามาดูผลว่าศาลจะว่ายังไง แล้วค่อยมาแถลงกันอีกที พี่แพ้พี่ก็จะยอมรับความแพ้น้องชนะ พี่ก็จะยินดีกับน้อง แต่ถ้าพี่ชนะน้องแพ้น้องก็ต้องยอมรับความจริงด้วย แค่นี้คือเราเคลียร์ และอย่าโพสต์กันอีก ถ้าใครเป็นคนจริงต้องห้ามโพสต์ด่ากันผ่านสื่อใช้กฎหมายสู้กัน โอเคไหม
จบจบปะแล้วรอส้มเจนละส้มเจนผลิตทันไหมคะข้อหรือยังคะเมื่อกี้บอกจะกดส้มเจน
อืม อืม
ส้มเจนไหนคะ
ส้มเจนไม่มีมีแต่ไฟเบอร์ค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งขายเลยเดี๋ยวคนด่า
เออ เดี๋ยวคนด่าอีกเราลงไลฟ์กลับบ้านเออปะเรากลับบ้านกลับซ่องกันดีกว่าขอบคุณทุกคนนะคะปุ้ยเจ๊ขอบคุณมาก
ว่าเรียกกระแสขายของ ขอบคุณพี่เชอร์นะ
เราปิดก่อน เดี๋ยวมัน ปิดหนีเลยปิดหนีลูกค้าไป
ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ
ปิดหนีลูกค้าไปก่อน
อ๋อ พี่เชอร์ น้องอ่ะบอกว่าน้องเสียหายที่หนูเคยพูดในไลฟ์ว่าน้องไม่มืออาชีพ ใช่ไหม
เออ ก็ถ้าอะไรทำให้รู้สึกไม่ไม่สบายใจก็ขอโทษแค่นั้นเองจบ
อืม โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
มันอยู่ที่ความสบายใจนะ
แค่นี้นะทุกคน good night พรุ่งนี้เจอกันในไลฟ์เวลาไลฟ์กับบูมไม่ต้องพูดดราม่านะสงสารบูมมันทำหน้าไม่ถูก
บูมจะร้องไห้ตลอดฉันบอกเลยนะ
อีบูมมันทำหน้าไม่ถูก
แต่เขาทำหน้าไม่ถูกจริงอะหนูเอ็นดูมาก
อีบูมจะร้องไห้เออ
ใจหนึ่งมันก็
เขาก็
อีบูมมันจะร้องไห้
เอ็นดูบูม ใจเย็นนะได้หนูใจเย็นอยู่แล้ว แต่ว่าพอเรามาพูดความในใจมันก็จัดเต็มนิดนึงมันโล่งแหละหนูโอเค